จับขังแล้วล่ามคอเหมือนสุนัข พบตัวหญิงที่หายสาบสูญ พบตัวผู้หญิงที่หายสาบสูญไปหลายเดือน ถูกล่ามโซ่เหมือนกับสุนัข โดยผู้กระทำความผิดทางเพศที่เคยถูกจับมาแล้ว คาร่า บราวน์วัย สามสิบ ปี ถูกพบโดยเจ้าหน้าที่เมื่อวันพฤหัสบดี ขณะที่พวกเขาเข้าค้นสถานที่ซึ่งเป็นของทอด คอลเฮป ผู้ลงทะเบียนเป็นผู้กระทำผิดทางเพศ คาร่าถูกพบตัวเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงดังมาจากด้านในคอนเทนเนอร์โลหะ ซึ่งเธอถูกขังไว้ด้านใน ตั้งแต่หายตัวไปเมื่อเดือนสิงหาคม เหยื่อรายนี้ไม่สามารถที่จะหลบหนีได้ เพราะห่วงโซ่โลหะรอบคอของเธอ คาร่ากล่าวว่าน่าจะมีเหยื่ออีกสี่รายในสถานที่ดังกล่าว รวมทั้งคริส คาร์เวอร์ แฟนหนุ่มของเธอที่หายตัวไปในเวลาเดียวกัน และขณะนี้ยังไม่พบตัว เจ้าหน้าที่ได้พบรถของคริสในบริเวณสถานที่ดังกล่าว ทอดจะถูกดำเนินคดีในข้อหาลักพาตัว เจ้าหน้าที่ยังคงตรวจสอบอย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาร่างของเหยื่อส่วนที่เหลือ ทั้งกำลังพิจารณาว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่ทอดอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่อง คดีนี้ได้รับความสนใจระดับชาติ เมื่อมีโพสต์นิรนามปรากฏบนหน้า เฟซบุ๊ก ของคริส แต่กลับถูกลบออกในภายหลัง